ทัศนวันเสิร์ฟครับ รับบอลแรกได้ครับเซตบอลลูกนี้ตีได้แต้มครับกัลยาณี คืนนำ10-8ครับ พิมนรีครับเสิร์ฟ ยกบอลหัวเสามาให้สุภาวดีตีลูกนี้บอลลงครับ คะแนนตามมาเป็น9-10ครับ กนกวันครับจะเป็นคนเสิร์ฟ กนกวันเสิร์ฟมาลูกนี้ครับ ยกบอลหัวเสาตีลูกนี้ได้แต้มครับ คะแนนขึ้นนำที่11-9ครับ กัลยาณีครับจะเป็นคนเสิร์ฟ กัลยาณีเสิร์ฟมาครับลูกนี้ ยกบอลสันตีลูกนี้ได้แต้มเหมือนกันครับณัฐริกาครับ ไล่มาที่10-11ครับ สุภาวดีครับจะเป็นคนเสิร์ฟ สุภาวดีเสิร์ฟมาลูกนี้รับบอลแรกขึ้นได้ครับโยกบอลไปที่หัวเสาแต่หย่อลูกนี้ได้แต้มครับโอ้โหนภัสสรครับ คะแนนขึ้นมานำที่12-10ครับ
ทีมสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี
เปลี่ยนตัวครับ ขอนแก่นสตาร์วีซี
หมายเลข4ออก
หมายเลข14ออกครับหมายเลข3ครับชนิการเข้าไปแทนครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เซตบอลหัวเสาตี ชาร์จบล็อกออกครับ คะแนนตามมาเป็น11-12ครับ
ทีมสโมสรสุพรีม ยูนิเวอร์ซิตี้ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวหมายเลข15ออกหมายเลข28เข้าหมายเลข22ออกหมายเลข14เข้า ทีมสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีขอเวลานอกสนามลงสนาม
โยกบอลมาลูกนี้ครับแปะยอด ฟาวตะข่ายครับ คะแนนตามมาเท่ากันที่12-12ครับ เสิร์ฟแรงไหมครับลูกนี้ บอลออกหลังครับ ขอนแก่นสตาร์วีซีครับขึ้นนำสุพรีมครับ ที่คะแนน13-12ครับ ขอนแก่นเสิร์ฟไปลูกนี้ครับบอลแรกรับขึ้นมาได้ยกหัวเสาตีลูกนี้บอลออกไปครับ ขึ้นเป็น match point ของทางขอนแก่นสตาร์วีซีครับ 14-12 ครับ
ทีมสโมสรสุพรีม วีซีส่งขอเวลานอกสนามที่สอง
มาดูเกมในเซตที่ 5 กันครับ 14-12 ครับขอนแก่นสตาร์วีซีครับ ยกบอลแต่หลังลูกนี้รับขึ้นมาได้ครับ ยกบอลมายังเซฟบอกไว้ได้ครับโอกาสบุกของ ทีมครับยังเล่นได้ครับ ขอนแก่น แตะ เล่นได้ครับตรงนี้ เป็นโอกาสบุกของ ลำได้ตะข่ายครับ
ทีมสโมสรสุพรีม วีซีและสุพรีมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวหมายเลข7ออกหมายเลข18เข้า
สุพิมพ์ครับตามมาที่ 13-14 ครับ อาทิตยาครับเสิร์ฟ รับบอลแรกขึ้นมา ต้องแน่ลูกนี้ ตามมาเสมอกันที่ 14-14 ครับ อาทิตยาครับจะเป็นคนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟบอลลูกนี้รับบอลแรกก็ได้ครับ ยกบอลมาตีลูกนี้ เป็นโอกาสบุกอีกครั้งหนึ่งคือของ ขอนแก่นแน่ได้แต้มครับลูกนี้ คืนนำ 15-14 ครับ
ทางสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีขอเปลี่ยนตัวหมายเลข11ออกหมายเลข4เข้า
สุภสุตาครับจะเสิร์ฟ สุภสุตาเสิร์ฟครับ รับบอลแรกมาได้เซตบอลมาหัวเสาตีลูกนี้ติดบล็อกครับ เป็นพาบอลครับลูกนี้ จบเกมครับเป็นทางขอนแก่นสตาร์วีซีครับเอาชนะ
ผลการแข่งขัน
สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทครับที่คะแนน
ทีมสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีชนะทีมสโมสร
16-14 ครับ
สุพรีมทิพยชลบุรี
สรุปผลการแข่งขันครับเอาชนะไปด้วยสกอร์
คะแนน 16-14 สรุปผลการแข่งขันทีมสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี
3-2 เซตครับ